สวัสดีครับ มาจากไหนเท่าแก ปาจีน
สี่
<laughs>
ไม่เพิ่งเห็นตัวจริง
ซื้อสดหรือซื้อผ่อนเอาราคาเท่าไหร่
อยากได้ อยากได้อยากได้ผ่อนไม่เกินห้าพันเรามีไหม
ผ่อนบ่เกินห้าพัน
มีไหม
พวกอาเมล่าพวกนี้แหละ
พอจะมีไหม
มีเพียบเลย
หนูก็ดูแบรนด์แบรนด์รองไว้
อ๋อ
เดี๋ยวแบรนด์หลักน่าจะไม่ไหว
พวกนี้ได้อยู่มั้ง มีหลายอยู่ มีหลานแอดทาร์ดอาเมล่า ทำงานอะไรอะไรอยู่ครับ
อยู่แคนนอนค่ะ
อ๋อ พนักงานบริษัท สบาย
อันนี้ได้ขายสองห้าเก้าสองหกเก้า แต่ต้องย้ายธนาคาร
เบิ้งก่อนได้ เอาไอ้มัก เอาไอ้ชอบ เอาไอ้ถือใจ ทำงานบริษัทแคนนอน
อันนี้ปีอะไรอะ
สองพันสิบแปด สิบเก้าป่ะ
แม่นจ้ะ
แปดสิบเก้า เบิ่งกันได้เอ้ยเด้อหลายๆคัน
ค่ะ
นะพนักงานบริษัทใกล้จะปีใหม่แล้ว โบนัสออก ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับ โบนัส มาออกรถกับไอเสมได้เลย ฟรีดาวน์ ออกรถศูนย์บาท ไอเสมรถซิ่ง จัดให้โคตรสุดวัยรุ่น